เธอคือเทวดา เทวดา เทวดา
ชีพจรอ่อนมากเลย ลุงแดนหยุดหายใจอะ
ไอ้ยาหยุดหายใจแล้วทำไงอะเร็วเลยปั๊มเลยปั๊มปั๊ม
แดด แดดต้องรอดนะครับ ผมจะขออธิษฐานขอให้ผมบุญที่ผมเคยทำมา ช่วยให้แดดรอดครับ แดดครับ แดด
ขอบใจมากนะแซมมี่ ที่รักพ่อขนาดนี้
แดด ผมกอดแดดได้แล้ว ผมกอดแดดได้แล้ว
โอ้โห
นี่แสดงว่า แดด
นี่ลูกของพ่อเป็นเทวดาอย่างที่ไอ้หน้าทุเรศมันพูดจริงๆ ที่แดดมาเมืองไทยครั้งนี้ แดดอยากจะมาขอโทษลูก แล้วก็มาลาลูก แดดเป็นโรคหัวใจ แดดคงจะอยู่ได้อีกไม่นาน แดดก็เลยมาทำบุญครั้งสุดท้ายให้กับลูก
ผมขอโทษครับแดดผมเสียใจ ผมไม่ได้ตอบแทนบุญคุณแดดกับมัมมี่เลยครับ
ไม่ ไม่ต้องเสียใจ การที่ลูกเสียสละชีวิตตนเองเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ นี่ก็เป็นความภูมิใจที่สุดของแดดแล้ว
แดดครับ ผมไม่เคยโกรธแดดเลยนะครับ ที่ผมเป็นคนดีได้แบบนี้ ก็เพราะทำตามสิ่งที่แดดเคยสั่งสอนไว้ ผมหวังว่า กุศลผลบุญของการที่แดดได้อบรมสั่งสอนให้ลูกประพฤติดี จะนำแดดไปสู่ภพภูมิที่มีความสุข ตามที่แดดต้องการนะครับ
ขอบใจมากลูกชาย แดดต้องไปแล้ว แดดมีความสุขมาก
ปั๊ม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  เฮ้ย
ชีพจรกลับมาแล้วอะ
ลูกแดดฟื้นแล้วลูกแดดฟื้นแล้ว
เฮ้ยเจอกันทันเน็ตแอริกได้เข้าท้องเพื่อเรือมอง
นอกจากจะไม่อยากให้แดดนายหัวใจวายตายแล้วนี่นะฉันยังไม่หนักกว่านั่งทาแผลให้นายแบบนี้ด้วยฮะฉันต้องเตือนแล้วเตือนอีกว่าจะสิงร่างมนุษย์ด้วยพละการไงเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
แผลเวอร์ทั้งโตแบบนี้เนี่ย
อ๋อครับพ่อ
โอ้ยไม่ต้องมาล้อเลียนเลย
ผมไม่ได้ล้อเลียนนะครับผมรู้ว่าที่พี่ตะวันทำทุกอย่างนะครับเพราะพี่หวังดีกับผม พี่ก็เหมือนพ่อผมคนหนึ่งอะครับทั้งรักทั้งห่วงแล้วก็หวังดีกับผมเสมอเลย
รู้ก็ดีแล้ว
สาธุ นี่สาธุสาธุออกออกมา
โอ้ ทางนี้คุณ อ่ามาหาผมไม่ทนคิดถึงสาธุไม่ไหวแล้วใช่ไหม
นี่เวอร์ไปแล้วมั้ง
อุ้ย
นี่ จดหมายจากอเมริกา จากลุงแดนไง daddy นายไง
แล้วเขาเขียนว่าไงบ้างอ่ะ
ฮะ เปิดอะไรนะ เขาบอกว่าพลอยใสหมอที่นี่บอกลุงว่าไปได้ยาดีอะไรที่เมืองไทยหัวใจลุงหนุ่มกว่าเดิมตั้งยี่สิบปีเส้นเลือดไม่อุดตันแม้แต่เส้นเดียว
คุณช่วยเขียนจดหมายหาพ่อผมให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
โอ้ยนี่ได้บอกมาเลยนะจะตอบว่าอะไรนี่บอกมาเลยนี่นี่เขียนให้ อะว่าอะไร
เอามาจากไหนเนี่ย
โอ้ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
ทดแทนบุญคุณพ่อด้วยการทำดีเพื่อพ่อเชื่อในสิ่งดีๆที่ท่านสั่งสอนแค่นี้ผลบุญที่ยิ่งใหญ่ก็ทำให้คุณและพ่อมีความสุขความเจริญแล้วสาธุ
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอ